หัวข้อต่อไปจะเป็นการบันทึกเงินหักของพนักงานในเดือนกุมภาพันธ์นะคะ ซึ่งเราจะเข้าไปที่เงินหักนะคะ แล้วก็เปลี่ยนวันที่เป็น วันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2558 นะคะ ถึงวันที่ 28 กุมภาพันธ์ 2558 นะคะ เสร็จแล้วโอเค กดโอเคค่ะ กดเพิ่มค่ะ รหัสพนักงานในการขาดงานนี้มีนายดีจริงแน่นอนคนเดียวนะคะ เราก็กดจุด enter เลือกนายดีจริง รหัสพนักงาน 02 นะคะ เสร็จแล้วก็เปลี่ยนวันที่เป็นวันที่ 28 กุมภาพันธ์ 58 ด้วยนะคะ ประเภทเงินหักกดจุด enter นะคะ เลือกรหัส ABS หรือการขาดงานนะคะ ยอดเงิน 500 บาทค่ะ เสร็จแล้วก็ F10 เพื่อบันทึกนะคะ เรามีคนเดียวแล้วก็ Escape ออกได้เลยค่ะ ยกเลิกข้อมูลนี้กด Yes ค่ะ ชื่อของนายดีจริงแน่นอนที่โดนหัก การขาดงานก็จะมาปรากฏในหน้ารายการเงินหักนะคะ เสร็จแล้วเราก็ Escape ออกค่ะ เสร็จแล้วค่ะ